พี่น็อตก็ Good evening. Good evening, my friend. Thank you so much. พี่จรัญก็กอดกอดมานะคะ Love สอง Thank you so much, my friend. พี่จรัญก็กอดกอดมานะคะ พี่ทีก็ปียะไหว้ไหว้ยิ้มหัวใจมานะคะ พี่จรัญก็กอดกอดมานะคะ โอ้คือไปไวมาไวทันใจแท้วะ พี่จรัญก็กอดกอดมานะปีเตอร์ก็สวัสดีครับ คุณพี่จรัญครับผม พี่จรัญก็กอดมานะคะ อาจารย์เจ้าคืออันเลาะเก่งแท้ซุมื้อเนี่ย พี่ทีก็ <coughs> คุณจรัญไว้ไหว้พี่ปิยาก็เอาบ่ได้ดอกเฝ้าอยู่ยิ้มเห็นแต่แขวสีขาวแข็งแงงอยู่ละ อันพี่ที่เจ้าเห็นบ่เวลาหมามันนั่นห่วงเจ้าของมันยิงแขวเห็นแขวหมาบ่พี่ที <laughs> ตาพรก็ สู้ๆค่ะ ตาพร พี่โจ๊ก สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่โจ๊ก ขอใส่ประแจนะคะ ปิยาก็จรัญให้หัวใจสีขาว ปิยาก็ตาพร ลุงวุฒิวีบสวัสดีค่ะลุงวุฒิขอบคุณนะคะ ปิยาก็โจกมาพิธีก็ <laughs> น้องวีบน้องวีบเพิ่นว่าผมหัวหนาลักตุนว่าสั่นหัวเราะ <laughs> พิธีไปก่อนหมู่เนาะพิธีก็สิเป็นหัวหน้าทีมหั้นตั่ว ลุงวุฒิก็ธีรพงษ์พี่ยาก็ลุงวุฒิพี่โจ๊กก็สวัสดีพี่ยา ปีเตอร์ก็สวัสดีครับลุงวุฒิลุงวุฒิก็ ทักทายปีเตอร์มานะคะ คุณยายเจอาน้องวิบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณ18 ล้านดวงใจนะคะ ลุงวุฒิก็โจ๊กลุงวุฒิกับยายครับ คุณยายก็ลุงวุฒิสวัสดีค่ะพี่โจ๊กก็สวัสดีครับลุงวุฒิพี่ทีก็สวัสดีครับลุงวุฒินะคะ ปีเตอร์ก็ให้ขนมลุงวุฒินะคะ ลุงวุฒิมีบ้านอยู่บ่ลุงวุฒิเนี่ย เอาขนมไปหนึ่งห่อนะลุงวุฒิ คุณยายก็กอดมาลุงวุฒิก็จ้าเตอร์ เตอร์คักเตอร์แน่เตอร์สั่นจุดปุดเลยมันบ่ลุงวุฒิ พิธีก็คุณยายเจอาไหว้มา ปิยะก็คุณยายให้กุหลาบมาด้วย ปีเตอร์ก็บวกมานะคะ ปีเตอร์ขึ้นแล้ววะปีเตอร์มื้อนี้หรือว่าบ่ได้ขึ้นเฮือลงแล้ว ปีเตอร์ก็กอดกอดมานะคะ ลุงวุฒิก็ ลงเก็บไว้กินที่วัดขนม <laughs> แต่ยังต้องลงไว้เก็บกิน ลุงวุฒิอยู่วัดบ่ ตาพรสวัสดีครับ อย่างเป็นทางการทั้งเจ้าบ้านและผู้เข้ามาทุกท่านนะครับ จากตาพรนะคะ พิธีก็ปีเตอร์ไหว้มานะคะ พี่ยาก็พี่จอบตุนแป๊บนะ ห่วย คือว่ามีสีล่างสิได้ไปจอบ หัวเราะ งานพิธีเป็นลักเอาบ่พิธีจอบเถาออมอยู่เด้อ คุณยายก็ลุงวุฒิขนมหนึ่งห่อค่ะ ลุงวุฒิก็ตาพรคุณยายเจอาก็กอดกอดมา ลุงวุฒิก็จ้ายาย ปีเตอร์ก็สวัสดีครับ คุณปิยะ จับไม้ ไม่จับไม้จับแต่มือนะคะ จับมือเป็นพลังบวกให้กันและกันนะคะ ขอบคุณ15 ล้านดวงใจนะคะ